วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ทีมงานบ้านกลางพยอมของผม ทำงานหนักนะครับ ก็เลยจะมีโบนัสเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็น อาหารชั้นสูงนะครับ เป็นต่อรังใหญ่นะครับ นี่ฮะ โอ้ฝนตกซะด้วยครับ ปกติบ้านผมก็จะมีต่อนะครับ อาศัยอยู่ อย่างน้อยปีละ 2-5 รังนะครับ ปีนี้ก็ นี่เป็น รังแรกนะครับ ที่จะ เอามาเป็นอาหารเย็นนี้นะครับอ้าวเจอเม็ดฝนซะแล้ว เดี๋ยวคอยดูและให้กำลังใจทีมงาน จูดต่อของบ้านกลางพยอมด้วยนะครับ ว้ายหามเอ้ยกูบอกว่าให้บอกก่อนสิจูดต่อเสือมาลอยจูดต่อกูขามซะหน่อย
บอกจังได๋
มาเสียเบิ่งเลยเบิ่ง
บอกเจ้าก็เข้าไปบ่ได้เก่าแล้วมันอันตรายกันดอก
เออเอา <laughs> นี่จูดต่อกินครับห้างหนึ่ง โอเคนะครับ เดี๋ยว ไม่ให้เบิ่งดอกครับเดี๋ยวหากินเป็นไงรู้อะไรบ่ เดี๋ยว ก็ พอเราได้มาแล้วก็นึ่งก่อนครับ อาจจะรังไม่ใหญ่นะครับ ก็มี2-3 รังอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยกินไปวันละเล็กละน้อยนะครับ ให้เบิ้งแต่ละห้างแรกแหละครับห้างต่อไปอาจจะบ่ให้เบิ้งหรอกเพราะว่า ห้างต่อไปมันห้างใหญ่ มันอยู่สูง <laughs> มันเอายาก ห้างนี้มันเอาง่ายมันก็ใส่โหลดจวดนะครับ เดี๋ยวนึ่งเสร็จจะเคาะให้ดูนะครับนี่ก็กินได้เลยนะครับเพราะมัน ไม่อะไรมากมายนะครับกินได้นะครับเดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับ นี่ฮะกินได้เลยนะครับ อร่อยครับ ก็ยังเหลืออีกนั่นฮะชุดนึงเดี๋ยว ค่อยนึ่งนะครับ มันบ่มีหวดใหญ่ครับเอาแค่นี้ก่อน หนึ่งหลายๆเทื่อเอา เอา
เนี่ยเหรอพวก
อะไรนะเห็นไหมรู้ไหมอะไรนะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆอีก เดี๋ยวเข้าไปเลยเดี๋ยวเข้าไปเลยตอนนี้ฝีมือกันเกาถ่ายนะครับดูต่อหน่อยลูกดูต่อหน่อย ถามลุงโตที่อะไรนะ ถาม
นี่คืออะไรเหรอครับ
ดูกล้องด้วยดูกล้องด้วยดูกล้องด้วย
นี่คืออะไรเหรอครับ
แตนลูกแตนลูกต่อ
ลุงต่อเหรอครับ ต่อเหรอครับ
ลูกต่อคนรุ่นใหม่ไม่รู้จักหรอก
ลูกต่อเหรอครับ โอเคครับ
สวย
โอ้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ได้3 กิโลนี่
นี่ยังไม่ได้นึ่งไม่ยังไม่หมดอีกชุดหนึ่งกำลังนึ่งอยู่ อีกชุดหนึ่งกำลังนึ่งอยู่ตอนนี้อีกนี่ชุดแรก
เหรอครับ
ถ่ายดีๆสิลูกโอ้ยหน่อย ถ่ายให้มันเห็นคนเห็นบรรยากาศสิลูกเรียนรู้วิธีการถ่าย
เวลาแก่แล้วที
โอเคไปถ่ายดีๆถ่ายเก็บไว้เดี๋ยวพ่อตัดต่อถ่ายเก็บไว้
แกะแล้วก็เท
โอเคครับ
นี่หนึ่งชุดแรกนะบอกหนึ่งชุดแรกว่าเราไม่มีซื้อ
ใครตาโตๆก็ถ่ายเยอะๆ
สิ่ง เมื่อกี้ชุดแรกนะครับ ยังมีอีกชุดหนึ่งอยู่ครับ
ไม่ไหม้เนาะ ก็หลังจากเคาะอะไรเสร็จก็จะมาถึงนี่แล้วฮะมาถึงขั้นตอนการ คั่วเนาะ นะครับ คั่วพร้อมกับกินพร้อมนะครับเดี๋ยววันนี้เอาลังหนึ่งนะครับเดี๋ยว ค่อยเอาอีกลัง นะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ ไม่มีคอนเทนต์อะไรมากนะครับ มีแต่การใช้ชีวิตแบบ สบายๆมีความสุขนะครับ เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันเลยครับวันนี้นะครับมียังไง
เนื้อย่างเนื้อ
มีอย่างเนื้อนะครับมีขัวตอมีลาบมีต้มปลาเนาะ กระเทียมมานั่นอันเราขาวเนี่ยเป็นของส่วนบุคคลนะครับบ่เกี่ยวกับผู้อื่นนะครับ เพิ่นผู้เดียวนะครับ
สอง
สวัสดีครับ